นะครับ ผมอนุญาตให้ทุกคนดูดคลิปผมได้แต่ดูดกันเร็วเหลือเกิน นะครับดูดกันเร็วเหลือเกิน นะครับ ผมคุยเรื่องป้าแตนติดโควิด นะครับ ผมล็อกและคลิป นะครับ ก็ไม่รู้คุยทำไมเหมือนกัน ไม่รู้เหตุผล คุยเพื่ออะไร นะครับ ป้าแตนกับลุงพลก็ไม่ใช่ญาตินะครับแต่ก็คุย นะครับ ยอมรับว่าค่ะยอมรับนะคะว่าดูดกันเร็วมาก แต่ไม่โกรธนะครับชมสุภักสวัสดีครับ ชมสุภักปาหนึ่งเก้าแปดสาม คลิปนี้ขออธิบายตรงนี้นะครับ คลิปที่ผมพูดว่าป้าแตนติดโควิด ป้าแตนควรมาลงคลิป บอกว่าป้าแตนติด นะครับ คลิปนั้นผมล็อกไปแล้ว ใครโหลดไปก็ไม่ผิด ผมไปอา อ้าง ว่าพระอาจารย์พลเป็นคนไลฟ์สดพูดอย่างนั้น ผมผิดเองครับผมฟังผิด จริงๆผมไปดูช่องอื่นครับ ไปคุยกับหยาดเพชร ไปคุยกับจันศรี นะครับไปดูเพจอย่าหาทำ เขาลงว่าป้าแตนติดโควิด นะครับ ไปดูฝ่ายตรงข้ามที่เกลียดลุงเอาง่ายๆกูไปดู แล้วกูก็อนุมานเอาเองว่าป้าแตนติดโควิด ป้าแตนต้องมาลงคลิป รับผิดชอบต่อสังคม แล้วไปเอ่ยชื่อพระอาจารย์พล ล็อกไปแล้วครับหนูไม่ได้ฟังเลยดีแล้วที่ไม่ได้ฟังครับแต่มันมีคนดูดไปแล้วไปดูในช่องประจานชาแนล ดูดไปเรียบร้อยไม่โกรธเพราะอนุญาตให้ดูด แต่ผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมหลอนเอง ผมไปดูช่องพวกนั้นเอง ผมเข้าใจ ว่าพระอาจารย์สื่อแบบนั้นว่าป้าแตนติดจริงๆแต่มันไม่ได้ติดพระอาจารย์ไม่เกี่ยวนะครับ พระอาจารย์ท่านไปสร้างกุฏิผมฟังผิดเองมันเป็นการหยอกกันเล่น คุยกันเล่นๆผมเอามาซีเรียสเอง เพราะทิศกุ๊กที่อยู่กับผมมันติดโควิด ผมก็เลยหลอน นะครับผมหลอนครับ นะฮะ คลิปที่ดูดผมไปทั้งหมดไม่เป็นไรผมอนุญาตให้ดูดสรุปคือผมผิดเอง ป้าแตนไม่ได้ติดโควิดลุงพลไม่ได้ติดโควิดคนกกอกไม่ได้ติดโควิดผมเฮียเดนินนาคาเซียนซือห่วงจุ้ยจักรพรรดิเข้าใจผิดไปเอง นะและผมล็อกคลิปนั้นเรียบร้อยแล้วครับพี่พักขนัน นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมพูดไปเองข้อมูลผมผิดเองผมกราบขอโทษทุกท่าน ที่มาฟังและผมลบล็อกไว้เดี๋ยวผมจะลบทิ้งด้วย คลิปเนี้ย นะครับ ก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับ ทุกคนยังสุขภาพดีอยู่นะไม่มีอะไรผมเข้าใจผิดเองเพราะไปดูฝ่ายตรงข้ามเยอะเกิน นะครับและย้ำตรงนี้อีกครั้งนะครับ ผมจะพูดอะไรไม่เกี่ยวกับพระอาจารย์พลไม่เกี่ยวกับลุงพล นะน้องฝ้ายคอยบอกเจ้าแล้วสวัสดีครับนะครับ ต่อแต่นี้ไปถ้าผมจะทำอะไร ผมจะพูดอะไร ผมจะรับผิดชอบเองทั้งหมดไม่เกี่ยวกับพระอาจารย์พล และลุงพลป้าแตน ผมขออยู่ตัวคนเดียว ย้ำอย่าโยงไปที่ครูบาอาจารย์ ทุกคนที่ผมเคยรู้จักเพราะคนมันรู้จักกันอยู่แล้ว นับจากวันนี้ไปผมจะพูดอะไรออกไป ไม่มีใครบังคับผม ไม่ว่าลูกศิษย์ ไม่ว่าครูบาอาจารย์ไม่ว่าเมีย ผมจะพูดของผมเอง และผมจะรับผิดชอบคำพูดของผมเอง จบนะครับลุงพลป้าแตนไม่ได้ติดโควิดคลิปที่ดูดไปแล้วไม่ว่าก็ดูดไปมีรายได้มีคนดูกูผิด กูพูดผิด นะครับกูมีเจตนาร้ายใส่ร้ายลุงพลและป้าแตน กูเฮียเดนินนาคาเซียนซือห่วงจุ้ยจักรพรรดิกูหลอนเองกูผิดเองกูฟังผิดเอง จบนะครับสวัสดีครับ
เจ้าเราเทปารุกะเทวราพระยานตนส้นมนตนตนตนมาลาบเตกเหล็กหินปูนสายน้ำลมไฟอาลามาตาสุปไตยอันไหนเป็นภัยแก่ตละอาเนมาตาสุปไตยเป็นอันตรายแก่สังขารไม่พูดนะจ๊ะไม่พูดนะจ๊ะไม่พูดนะจ๊ะ